ชาวนาฉงชิ่งเริ่มลงมือเก็บเกี่ยวข้าวยักษ์สูง สอง เมตรแล้ว เมล็ดโตรวงใหญ่ ได้ผลผลิตมากกว่าปกติถึง สอง เท่าตัว และคุณภาพของข้าวยังดีกว่า เนื่องจากใบข้าวที่ใหญ่กว่าทำให้สังเคราะห์แสงได้ดีกว่านั่นเอง สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าชาวนาในนครฉงชิ่งได้เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวยักษ์ขนาดสูง สอง เมตร หรือมีความสูงเป็น สอง เท่าของข้าวธรรมดาปกติทั่วๆไป ที่ถูกนำมาปลูกไว้ในเมืองฉือวาน อำเภอต้าซู่ เทศบาลนครฉงชิ่ง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน บนพื้นที่ หนึ่ง เฮกตาร์ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวลูกผสมที่ได้รับการพัฒนาผ่านกระบวนการเฮเทโรริส ซึ่งทำให้ได้ข้าวลูกผสมข้ามสายพันธุ์ที่มีคุณลักษณะเหนือชั้นกว่าพ่อแม่พันธุ์ ทางด้านของรองผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาข้าวลูกผสมแห่งชาติ ในเมืองฉงชิ่งได้อธิบายว่าข้าวพันธุ์ใหม่นี้จะได้ผลผลิตมากถึง แปดร้อย กิโลกรัม ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้สูงกว่า สอง เท่าของข้าวสายพันธุ์มาตรฐานโดยทั่วไป เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ปลูกในขณะเดียวกัน นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าข้าวพันธุ์ยักษ์นี้มีใบใหญ่ใบตรงและสีเข้มกว่า ทำให้มีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงได้ดีกว่าข้าวพันธุ์ทั่วไป จึงทำให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพสูงกว่าข้าวธรรมดาทั่วไปอีกด้วย นอกจากนี้แล้วพื้นที่ในนายังสามารถใช้เลี้ยงสัตว์น้ำได้อีกด้วย เช่นการเลี้ยงปลา ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวนาอีกทางหนึ่ง แม้ว่าในขณะนี้การพัฒนาข้าวขนาดยักษ์ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง แต่หลังจากที่ได้รับการอนุมัติการผลิตแล้ว ข้าวสายพันธุ์ใหม่นี้จะได้รับหมายเลขประจำตัว ซึ่งจะทำให้สามารถนำไปปลูกได้ในแปลงขนาดใหญ่ต่อไป